สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคนะครับผมทางบุญนำโชคได้มาตามตัวเลขของปู่72นะครับผมหลังจากได้ข่าวว่าปูก็มีตัวเลขแนวทางมาปล่อยให้แล้วเอาเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวบุญนำโชคกับสิพาไปเบิ่งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับเพื่อบ่ให้เป็นการพลาดในคลิปต่อไปของบุญนำโชคเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ
ตัวสุดบนนี่บ่ปู
ชุดบนชุดล่างบ่ลด
เนี่ย
ในปีนี้เนี่ย
ในปีนี้เห็นบ่ครับ
แต่ปีกายหมดละ
ครับครับ
ตัวเลขตัวที่มาจับใส่เนี่ย จับบนจับล่างนี่ งวดนี้ลดงวดเดียว
ครับ
นี่แกงวดนี้มาเนี่ย อันนี้บนเนี่ย59ล่างกับ92นี่คือจุดนี่
ครับ
คือสองจุดนี่ตัวกลางตัวที่เขามาจับใส่เฉย งวดลดมานี่อันนี้ก็08กับ30
ครับ
คือสองจุดนี่ตัว จุดนี้ลด
ครับ
นั่นแหละแต่สองจุดนี่คือเป็นเลขวิ่งเขาสามารถประกอบกันได้
ครับ
คือบนล่างนะผู้มักวิ่งมักนั่นนะได้
สองตัวนี้มาหนึ่งตัวแน่นอนเนาะปูนี่เนาะ
อันนี้บนเห็นว่ามา97นี่ล่างนี่ก็มา57
57
ครับ
ถ้าตัวประกอบเขาบางเที่ยก็เข้า
ครับ
บางเที่ยก็บ่เข้าคือกันแหละ อันนี้ก็มา05กับ07
ครับ
คือเนี่ยจะมาบนล่างนะ อันนี้ก็มา67อันนี้ก็ เรียกอะไร10บางวันน่ะ
ศูนย์บ่เป็น03
โอ้03 03นี่ นั่นละมันเข้าอยู่นี่
ครับ
ถ้าเขาประกอบจับให้บ่เข้าตัวเรียกวิ่งเข้า
ครับ
งวดนี้ลดเนี่ยเห็นไหมตัวที่มาประกอบลดงวดเดียว
ครับ
อันนี้มันออก18อันนี้10คือเนี่ยคือเลขวิ่งเขาบ่ลด
ค่ะ
ตัวที่มาจับนี่มันลด ลดแค่เขาตัดหนึ่งออกนะ
ครับ
1 2 3วันนี้เขาก็ตัดหนึ่งออกอีกดิมาอีกนี่หนึ่ง
ครับ
ตัดหนึ่งออกตาห่วงหา มันก็ได้58อยู่
ครับ
แต่ว่าตัวที่เขาตัดออกมันมาจ่อย <laughs> วันหนึ่งมาแล้วเขาเลยตัดหนึ่งออกนี่ธรรมดามันก็นี่สุดเต็มมันก็18 19 28 29 38 39นี่เขียนให้ใช้บาทเขาจะได้เยอะแต่เขาเลยห่วงบักหาว่ามีบักหา ได้ตารางบนได้คือเนี่ยคือถ้ามีตัวจับ
ครับ
สองสูตรทีละ
โอ้บนสองตัวมาตัวล่างสองตัวมาตัว
ครับ
ให้
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
แม่ลาพยายามจับ
สำคัญเหรอปูตัวนี้เนาะ
แม่นก็นี่ตัวนี้ล่ะมันมาวันนี้
เว้าพื้นคันแม่นผู้ใดผู้มักเงยมักแล่นนี่บ่หลุดได้จากงวดตัวนี้ปู
แม่นบ่หลุด ลังเทียก็ ปีก่อนเนี่ย22งวด เรียกจับโคเด้22งวดนี่เขา22งวดพลาดอยู่2งวดปีนึงนะ
ที่ปูจับผู้ให้นั่นนะ
แม่นตามันเลขหลายตัวเลขเก้าตัว
ครับ
ครับ
เลขเก้าคู่ตาก็เพิ่งมาเฮ็ดอีกเด้นี่เพิ่งมาคำนวณใหม่
ครับ
เลิกมาหลายปีแล้ว <laughs> เลิกคำนวณน่ะ
ครับ
เพิ่งมาเฮ็ดวางอัน เพราะเดือนนั้นว่าปี64ล่ะปีกายเนี่ยเพิ่งมาคำนวณ
อืม
เว้าถึงเลขไอ้เก้าโตเนี่ยเก้าคู่เนี่ย
เลขคำนวณ แม่น
สำหรับนักคำนวณเอ้ยนักลงทุนน่ะ
แม่น
บ่หลายดิปู่
มันบ่หลายอยู่แตอน มันก็คิดนั่นอยู่เด้ประเภทคิดนี่คือ เขาบ่ได้คิดแบบนี้นี่ ช่วงเขาเนาะ22งวดคือคิดแต่บนบ่คิดล่าง
ครับ ครับ
แต่เดี๋ยวนี้นี่เขามาคิดทั้งบนทั้งล่างมันก็เลยอัน จากลำบากอยู่
อืม
อืม
เพราะ
อืม
มันต้องใช้อันสมาธิหลายเติบ
โอ
ครับ
เพราะมันบ่แม่นธรรมดาเด้
้
บนเป็นบนล่างเป็นล่างนี่บ่แม่นธรรมดา
ครับ
ครับครับแมนแมน
แล้วก็ตัวที่มาจับนี่ ถ้าเฮาสิเอามาจับบน เฮ็ดได้บนได้ล่างน่ะนะ
ครับ
มันต้องแยกมาอีหลีน่ะ ถ้าเฮาเอาบนกับล่างแยกกันนี่มันจะได้อยู่
ครับ
ลางเที่ยเฮาสิมาแบบเฮาเฮ็ดแบบนี้นี่เห็นปะ คือเฮาห่วงกันส่วนหนึ่งมัน1 2 3นี่เฮาสิเรียกเอาธรรมดาเรียกเอาตัวหนึง
ครับ
ครับ
ถ้าบักหามีแล้วนี่ มันจะได้หาล่างหาแปดบ่ล่างนะตานี่ ไปตัดสินใจเอาหนึ่งออกนี่มันก็บ่ได้เห็นปะธรรมดามันเรียกบ่ได้นี่เฮาก็เลย คิดว่ามันจะหลุดอยู่แล้วเนี่ยเอามาสองตัวยังหลุด
ครับ
เพราะว่าเฮาเรียกตัวผิดแต่ในเนี่ยมันสูตรมันบ่ผิด
อืม
ถือเขาจับบนคือเป็นบนเลยดิ
ครับ
นี่
ครับ
อันบนสุดเต็มมันคือ18 19 28 29 38 39วันนี้เขาเลยมาแยกออกแยกกันทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับ
นี่แยกออก แยกออกให้เลยนี่ เป็นแค่นี้นะบนล่าง
อ๋อก็คือเอา2 3 4หันไปจับทั้งบนบ่ปู่
แมน
เอา6กับ7มาจับทั้งล่างเนาะ
แมนมีเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ว่า6กับ7บาทมีสูตรหนึ่งมันเป็นสามารถมาจับบนได้ดิ6กับ 7เนี่ยมันก็เลยอัน
ครับ
นั่นกันอยู่
ครับ
ถ้าเนี่ยคือเลขวิ่งล่ะถ้ามีผู้ มีเลขดีเนี่ยก็มาสามารถจับได้นี่ คือบนกับล่างนี่ล่ะ
ครับ
บ่หลุดบ่กล้าหลุดพร้อมกัน แต่เนี่ยคืออันแต่ ผ่านมาปีนี้บ่หลุด
ครับ
เลขวิ่งเขานะ ถ้าตัวมาจับมันอาจจะหลุดได้
เลขมันบ่หลายตัวที่นี่บนเป็นบนล่างเป็นล่างนี่ปู่
มันบ่หลายดอกแต่ถ้าผู้เรียนผู้นั่นไปถ้ามีตัวตัดตัวดับออกก็ตัดออกมันก็ตัดเองมันบ่หลาย
ครับ อืม
ปูอัน029379นั่นคือร่องบ่ นี่เลขบน
คือนี่เฮาเอาสูตรนี้มาจับบนนี่
อ๋อ
เป็นได้แค่บนนี่
ครับ
คือมีสูตร1 2 3 4คือเนี่ยก็ตามมัน
ครับ
อันนี้คือลง ฝ่าวลงมันปะ
ครับ
ลงฝ่าวมือเรียกออกเพิ่มนี่เฮามาคำนวณชั่วโมงหนึ่งเฮาลงเลยนี่
ครับ
มันบ่ได้มานั่นมันมีทั้งหมด100กว่าสูตรถ้าบ่นิ่งอีหลีมันก็บ่นั่นไปแล้วมันก็บ่
ครับ
อืม
ได้ 100% ดอก
ครับ
ประเภทคำนวณซื่อเนาะคำนวณตาม
บักหาบ่มีมาเห็นเลยบ่ปู่งวดนี้
บักหานั่นมัน
สงสัยบ่
บ่ได้สงสัยแล้วไปนั่งเบิ่งวานมีเด้
เอา
อันนี้มันเลขคำนวณ เจ้าสิบอกกันนี่ นี่มาคำนวณเลขบน เบิ่งจะจ่อนี่แต่วันที่1เดือน12นี่
ครับ
64นี่คือปีนี้ล่ะนี่
ครับครับ
เลขหลักหน่วยมันมีแค่4ตัวเด้เดี๋ยวนี้ หลักหน่วยบนมี4ตัว
ครับ
มันจะมี5 5 7 8 9 5 7 8 9นี่จะเป็นหลักหน่วยบน
ครับ
ที่ซับกันมา
แมนนี่เริ่มมาแต่มื้อนี้แล้วนี่ นี่8 5 8หลักหน่วยอย่างเดียวนะบน
ครับครับ
ครับ
ปฏิให้เบิ่งพยายามไปแนมเบิ่ง9
อ๋อ
8
ครับ
7 5 7 8 9มันสิซับหน้าซับหลังเลขแค่4ตัวเด้
ครับ
โอ้แม่นอีหลีเหรอปู่
เลขปีนี้นี่
ครับ
หลักหน่วยบนมีแค่4ตัวแต่มันมาแต่เดือนอันปี64พุ่นนี่1เดือน12 64นี่มันเริ่มมาแล้ว ตัวนี้มันยังขันกันนี่มาเจ็ดแล้วมันก็มาขันหนึ่งแค่เดียวนอกนั้นก็เข้ามาตลอดเลย
ครับ
5 7 8 9เลข4ตัวหลักหน่วยบนอย่างเดียว
ครับ
8 5 8 8 5 8เจ้าก็9 8 7 5 7 8 9นี่มันเคยซับหน้าซับหลังกันนี่
ครับ
มาเก่าแล้วก็อาจจะมาอยู่รอนี่ก็ได้
ครับ
มันก็เลยลังเลเด้ลังเลหยังนี่เพราะว่า
ครับ
บักเก้าอาจจะมาซ้ำอีกหรือจะเป็น ถ้ามันมาย้อนหลังนี่อาจเป็น8เป็น7ได้เด้
ครับ
8 7 5นี่
ครับ
ถ้าเลขศูนย์นี่เขาก็บ่รู้จักเทียถ้าบ่รู้นี่ คือหลักหน่วยมันก็มีแต่5 7 8 9นี่
ครับ
สามารถเอาตัวนี้จับได้
ครับ เอา9กับ0นี่เนาะไปจับเนาะ
บักเก้าก็มีแล้วบาทบักเก้าอยู่นี่ถ้าบักเก้ามีนี่แล้วเลขที่ติดมานี่
ครับ
เดี๋ยวนี้ถ้าเลขศูนย์หนึ่ง ศูนย์ใหม่ๆนี่ถ้าศูนย์นี่บ่ลดนี่คือจะได้แค่39
อืม
39แต่ว่าถ้า7มาคือ แล้วบัก6กับ7นี่ถ้ามาใส่บนนี่มันสิได้6 6 9บ่ต้องกลับ เพราะว่าบักเก้าหลักหน่วยบัก6บ่เป็นหลักหน่วยนี่
ครับ
96แล้วก็97 97เป็นไปได้7เพราะว่ามันเป็นหลักหน่วยได้
ครับ
97ถ้า97นี่มันบ่ขาดตัวนี้เด้สูตรเฮานี่
ครับแม่นแม่น
มี97 07แล้วก็667นี่
ครับ
สามารถเป็นไปได้
ครับ
แล้วสูตรหนึ่งบาทนี่สูตรอันที่เบิ่ง บักล่าสุดนี่ บน หลายก็ล่างนะ หลักแสนนี่เจ้าหลักแสนนี่หลักแสนแค่สองตัว
ครับ
นี่หลักแสนเด้อสองตัวมาตัวหนึ่ง เอาบนอย่างเดียว
ครับ
6กับ7นี่เอาเพิ่มขึ้นแต้มนี่6กับ7ออก68
ครับ
ครับ
แล้วก็8กับ9 ออก59มา
ครับ
9แล้วก็8กับ9 มา 08แล้วก็9กับ0มา97แล้วก็0กับ1มา05บนอย่างเดียวเด้อแล้วก็0กับ1ลดลงล่างตามมาเลขสองตัวนี้มาล่าง
ครับ ครับ
ครับ
มา0แล้วก็7กับ8มันขึ้นบนอะไรบัน7กับ8มา18
ครับ
9กับ0มา19
ครับ
ครับ
3กับ4งวดนี้ก็เฮาสิเอามาจับส่วนนี้คือ3กับ4มันทั้งเดือนไม่นะ
ครับ
คือสองตัวมาตัว บ่ลดลงล่างแล้วก็ขึ้นมาบนใหม่นะ
ครับ
ถ้ามันขึ้นบนนะ
ครับ
3กับ4จะมีเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้ว3 4ถ้าตัวนี้เลขกัน ลักหน่วยบนเนี่ย
ครับ
มีแค่4ตัวนี่คือ3กับ4มาใส่แล้วก็ ตัวเลขเดินเฮานี่มันบ่เหลือเทียบอ่ะ
ครับ
ก็เหลือเก้าตัวเดียว
ครับ
ถ้าเอา3มาใส่0นี่3ใส่0ก็เป็นไปได้นี่30 30 40นี่ได้แต่ว่ามันขาดหลักหน่วยใช่ป่ะ
แม่น
มันบ่เป็นหลักหน่วย
ครับ
เดี๋ยวนี้คือได้คู่เดียวคือ39
อืม
เน้น
ถ้าสู่2สู่บ่รุดนี่คือเป็น39คู่เดียวเลข
ครับ
เดียวนี่
ถือแล้ว
นั่นละ
ครับ
ก็เรียกกัน แต่มันบ่รุดดิ
ไปใส่
แล้วก็4นี่ถ้า4เนาะ3กับ4นี่4เข้าก็ได้
ครับ
4 4เข้าก็ได้บ่อันมันจะบ่รุดสูตรนี้
ครับ
เพราะเก่ายังเป็นหลักหน่วยอยู่นี่
ครับ
สุด ถ้าเดือดหลักหน่วยเขาก็ถ้ามันบ่หลุดสูตรนี้บ่หลุดนี่คือเป็น39 49 2คู่
ครับ
นั่นล่ะ
โอ้ย
เหลือแค่นี้นะบนนะ
ครับ
โอเคโอเคดังมา
เนี่ยตัวคือตัวเพิ่มคือ39กับ49
ครับ
นั่นล่ะ มีแค่ได้
ไปเติมร่มซื้อดึงนั่นออกมาใส่
แล้วก็
ออกมานำ
โตมานั่นก็อัน007ก็เป็นไปได้นะนี่07 307เป็นได้
ครับ
เพราะว่าเกียร์มันก็เป็นหลักหน่วยอยู่นี่มันบ่ขาดเด้แล้วศูนย์ก็บ่ขาดอันศูนย์ของเขาอีก
ครับ
ได้แค่0 07บ่ต้องกลับ มี07 07 69มันบ่ขาด20นี่ นี่97 07 69นี่97เป็น97นั่นล่ะเพราะว่ามันจะบ่ขาดจุดนี้มี97 07แล้วก็69ถ้าศูนย์นี้บ่ลดนี่คือเป็น39คู่เดียว
นั่นเอาไว้ลำบาก
นั่นล่ะเหลือเลขคือสรุปมาคือ039
ครับ
นั่นล่ะ บ่ลง ตาย <laughs> ฟังเอา
ครับ
คือแต่ว่าเนี่ยคืออยู่นี่มันก็อาจจะมีคนนึงอยู่อันนี้เขาลงกัน93ไว้แต่ว่าตัวแท้มันคือ
39
แม่น
เก้าหลักหน่วยเนาะปูเนาะ
เก้ามันเป็นหลักหน่วย
เด่นเก้า
คือซ้ำมัน ถ้าผู้ฟังเอาก็
แต่เลขหกไม่เห็นอย่างลองงองอยู่หั่น
มันปิวมาดิบ่เป็นน่ะดิ
เอา
เลขเก้า
เลขเก้า
หกดิ
เลขหกก็ได้เลขเก้าก็ได้
เป็นก็ได้แน่นะ
โอ้ยแม่นั่นดู
อีหยังล่ะ
แต่เลขหกงามกว่าเลขหก
มันปิวลงมา
ฮะ
มันปิวลงมา
มาบอกแล้ว
ปิวลงมาบ่
งาน
โอ้ย
บ่เป็นตัวเลขดิมันไปไหมเนี่ย
มันปิวมาทางไหน
อยู่มากครับคนพุ่มนี่แน่นอนนี่พุ่มนี่ครับถ้ามาเป็นตัวนี้คือ
เอาเลข
พยายาม
เก่าตัวเดียวกัน
เลข
ละคือจับ
มา
จับเก้ากับหกพยายามจับไว้
จ้ะ
คือหกอะตัวนี้
แอดมินเลยแอดออน
หก
FC
คือตัวนี่มีเปอร์เซ็นต์ 6116
ใส่ได้เด้อ
ครับ
ละ
เอางามครับโอ้ย
เก้าเก้าคือ39รถ
ครับ
390 39
ครับ
หรืออาจจะได้สามตัวก็บอกว่าถูกงวดนี้
สามตัวแตกเนาะค่ะ
สามตัวแตก
จะบ่ลงให้อันที่เขาบอกมาหันน่ะเออฟังเอา
จ้ะ ให้ฟังเอาเนาะค่ะ
แม่นเอาแค่นี้แน่ๆก็มันเดี๋ยวเขาอยู่ดอกจะกู
ครับ
เดี๋ยวเขาหลายๆเออเขาหลายมันเป็นบ้า
เอางวดละคู่กับพ่อละปู
แม่น
จะเข้างวดไอ้ทั้งบนทั้งล่างทั้ง
มันจะเชื่อลำบาก
ตัวมันยาก
เฮ็ดอันถ้าคำนวณเราดิทำคำนวณไปปัจจุบันเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ได้อันนั่นดิบ่บักร้อยงวดบ่ผิดพลาด
ค่ะ
20งวดบ่ผิดพลาดบ่เอา
ค่ะ
สิเบิ่งปัจจุบันในทางเดินให้มีทางเดินเห็นบ่เด้
ครับแม่น
ค่ะ
มันจังซี่นั่น
สถิติชัดเจนปู
หั่นละ
ชัดเจน
คือการคำนวณคือเฮ็ดให้มันเห็นโลดนะ
ครับ
ค่ะ
คือกันแนมต้องสายตาไว้หยังไว้ต้องสมองสมาธิ
ตั้งแต่ที่คือขยันเนี่ยวะ
คือนี่เนี่ยมัน
ปวดตาคล่อง
5 7 8 9นี่หลักหน่วยบนอย่างเดียวนี่
ครับ
5 7 8 9นี่ว่าหลุดปีนี้ <laughs> 9 8 7 5 7 8 9นี่มีแค่นี้ไหมหลักหน่วยไหม
ครับ
เขาก็จับหลักหน่วยมาใช้เลขขยันเขานี่เลขที่เขาเด่นมานี่
ค่ะ
ก็ถ้าสูตรนี้นี่3กับ4บรถนี่คือ39เออมี39กับ49สองคู่
ครับ
นั่นแหละถ้า6กับ7ไปบนล่างนี่มันก็จะมาตัวนั้นละมา
มาไฟหวานบ่ลูก
69ไม่ต้องกลับ69 97แล้วก็39นี่
ดมยาดมยาหมอง
07เออ07ก็มันก็อยู่ในหนีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าผมจะแรกนี่เออมันเขาถ้ามีก็นั่นแล้วถ้าบ่เขา03ก็มา07 เชื่อใจคือหานี่เป็นเอาได้สองคู่ได้หาน่ะ
ครับ
เอาได้สองคู่
บ่มี0 05กับ01ถ้าผู้มักหานี่ก็ใส่ซ้ำนี่ล่ะ05 01บ่แม่น01เนาะอัน51สำหรับ51 15คือหานี่ เป็นไปได้
ครับ
หานี่
มีขามีหูกังทราบลาบเนาะ
โอ้โหปูมีนี่ปูตั้งบ่นี่
ไล่ไปในราคามัน
บ่ว่าจะได้ตั้งบริษัทเดียวให้ใช่นี่
ก็ได้แนวทางจากปูมาเบิดทุกอย่างแล้วสำหรับงวดวันที่2
งาน
ครับ
มีหอดวิธีเฮ็ดให้เบิ่งพุ่นละ
ไป
ที่ไรสูตรอะไรหยังสูตรไม่เรื่อย
ได้สุดโตแล้วตัวบ่ายทั้งบนทั้งล่างชัดเจนแล้ว ตัวเน้นผู้ก็เน้นให้แล้วเนาะ
ครับ
ครับเอามานี่ก็ขอบคุณผู้หลายนะครับปูที่แบ่งปันแนวทางครับผมขอบคุณครับ
ครับ
เดินทางปลอดภัย
นี่แหละครับผมก็คือตัวเลขของปู่72ครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 ครับ ชุดบนปู่ไหมา 703สองตัวก็มี 04 02 39 97 ตัวเน้นตัวมักปูกะเป็น 03 กับ 04 ครับสำหรับชุดบน ชุดล่างปูไหมาสี่หางก็มี 71 61 70 60 ตัวเน้นชุดล่างปูก็คือ 71 61 ครับ พี่น้อง FC ครับ FC ก็ลองเลือกเบิ่งนะครับ ว่ามักตัวใดที่สิเอาไปลุ้นกัน ตัวเลขปู่บุญนำโชคก็หามาให้เป็นแนวทางเนาะครับผมบ่ได้หมายความว่าตัวเลขของปู่จะถืก 100% สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วครับผมคลิปหน้าบุญนำโชคจะพาไปเบิ่งสำนักใดนี่ก็ติดตามกันไว้ดีๆครับก็ขอบคุณ FC ทุกท่านทุกคนที่รับเบิ่งรับชมจนจบ ได้เจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับ ขอบคุณครับ